สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับ Teacher พัชรีนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องแสงและตัวกลางของแสงค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนการมองเห็นและประเภทของแสงกันก่อนนะคะ แสงมีความจำเป็นต่อการมองวัตถุต่างๆรอบตัวเรานะคะ แล้วเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเมื่อมีแสงสว่างแล้วเนี่ย เราจึงมองไปเห็นสิ่งต่างๆ อันนั้นก็เป็นเพราะว่านะคะ วัตถุที่เรามองเห็นนั้นน่ะได้รับแสงจากแหล่งกำเนิดแสง และจะสะท้อนแสงเข้าสู่ตาเราทำให้เรามองเห็นวัตถุนั้นๆนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ ดวงอาทิตย์ถือเป็นแหล่งกำเนิดแสงใช่ไหมคะ แสงที่ส่องมาจากดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะไปส่องกระทบกับตัวม้าลายนั่นเองค่ะ ม้าลายจะเป็นตัวรับแสงนะคะ เสร็จแล้วแสงที่ส่องมาตกกระทบม้าลายก็จะสะท้อนเข้าตาเรา ทำให้เรามองเห็นม้าลายนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกก็เป็นลักษณะของทฤษฎีนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทของแสง ประเภทของแสงแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะ แสงที่มาจากธรรมชาติ และประเภทที่สองก็คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ แสงที่มาจากธรรมชาตินะคะ เกิดจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงมากๆ ตัวอย่างเช่นดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ ถือเป็นแหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะให้พลังงานแสงทำให้เรามีแสงสว่าง ในการที่จะมองเห็นวัตถุต่างๆบนโลกนั่นเองค่ะ นอกจากดวงอาทิตย์แล้วก็ยังจะมีปรากฏการณ์ฟ้าผ่าฟ้าแลบ แล้วก็แสงจากดาวต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นดาวฤกษ์นั่นเองค่ะ เพราะว่าดาวฤกษ์จะมีแสงสว่างในตัวเอง ต่อไปนะคะ แสงที่มาจากธรรมชาติจากพวกสัตว์นะคะ ก็ตัวอย่างเช่น พวกหิ่งห้อย หรือว่าสิ่งมีชีวิต พวกปลา พวกหมึก หรือแมงกะพรุนต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึก เอ่อ ก็ปลาไหลไฟฟ้าก็เช่นกันนะ พวกนี้จะมีแสงสว่างภายในตัวเองนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นแสงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไป แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มนุษย์ได้ประดิษฐ์แล้วก็สร้างแสงขึ้นมานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในเวลากลางคืนนะคะ เพราะว่าในเวลากลางคืนจะไม่มีดวงอาทิตย์ใช่ไหม ที่คอยให้แสงสว่างกับเรา ตัวอย่างของแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ จะเป็นพวกหลอดไฟ แสงจากเทียน แล้วก็แสงจากไฟฉาย หรือว่าแสงจากการก่อกองไฟนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นแสงที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเคยสังเกตกันบ้างไหมคะ ว่าทำไมเรายังถึงมองเห็นสิ่งต่างๆได้ แม้ว่าเราจะมองมันผ่านกระจกใสใช่ไหม แต่ในทางกลับกันถ้าเรามองสิ่งต่างๆผ่านแผ่นไม้เนี่ย เราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากแผ่นไม้แผ่นนั้น เคยสงสัยกันบ้างไหมเอ่ย ที่เป็นอย่างนั้นนะคะ มันเกี่ยวกับตัวกลางแสงค่ะ ตัวกลางแสงหรือตัวกลางของแสงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าตัวกลางของแสงคืออะไร ตัวกลางของแสงนะคะ ก็คือวัตถุที่มากั้นระหว่างทางเดินของแสงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น กระจกใสและแผ่นไม้ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ ก็จัดเป็นตัวกลางของแสงค่ะ นอกจากกระจกใสแล้วก็แผ่นไม้นะคะ วัตถุทุกชนิดที่มากั้นระหว่างทางเดินของแสง ในขณะที่เรามอง หรือกั้นระหว่างแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย เราจะเรียกวัตถุนั้นทุกอย่างทุกชนิดเลยว่าตัวกลางของแสง อ่า เสร็จแล้วนักเรียนสังเกตนะคะว่าถึงแม้ผลที่เกิดขึ้นจากการมองวัตถุผ่านกระจกใสและผ่านแผ่นไม้ มันไม่เหมือนกัน แต่ทำไมเราถึงยังเรียกกระจกใสและแผ่นไม้ว่าเป็นตัวกลางของแสงเหมือนกัน อันนั้นก็เป็นเพราะว่านะคะ ตัวกลางของแสงเนี่ยมันจะมีลักษณะไม่เหมือนกัน จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ซึ่งตัวกลางของแสงก็จะแบ่งได้เป็นสามประเภท ประเภทแรกนะคะก็คือเราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส ประเภทที่สองก็คือตัวกลางโปร่งแสง และประเภทที่สามนะคะก็คือตัวกลางทึบแสงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกลางโปร่งใสกันก่อนนะคะ ซึ่งตัวกลางของแสงนะคะที่จัดอยู่ในประเภทของตัวกลางโปร่งใสนะคะ จะเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น กระจกใส แก้วใส แล้วก็ถุงพลาสติกใสนะคะ จากตัวอย่างของวัตถุที่ teacher ยกตัวอย่างให้นักเรียนดู นักเรียนก็สังเกตเห็นนะ ว่าทั้งสามชนิดนี้เนี่ยมันจะมีความใสอยู่ในตัวใช่ไหม ซึ่งมันจะจัดอยู่ในตัวกลางโปร่งใส เพราะว่าความใสในตัวของมันเนี่ย มันจะยอมให้แสงเนี่ยเดินทางผ่านตัวมันไป และทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังมันได้ อ่า ตัวอย่างเช่น ยังไม่เข้าใจเนาะ ดูตัวอย่างนี้ อันนี้เป็นภาพต้นไม้ที่เรามองแบบธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรามองโดยการเอากระจกใสมากั้นระหว่างต้นไม้และกับสายตาของเราเนี่ย ภาพต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ อ่า ภาพต้นไม้ที่เราเห็นมันก็จะยังคงเป็นต้นไม้ที่เรามองเห็นได้ชัดเจนเหมือนเดิมในตอนแรก ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าแผ่นกระจกใสเนี่ยมันเป็นตัวกลางของแสงประเภทของตัวกลางโปร่งใสนะ ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติที่ยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมด ทำให้เรายังมองเห็นต้นไม้อยู่ในลักษณะแบบเดิมจากที่เรามองตาเปล่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะก็จะเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ลักษณะของตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ที่จะจัดอยู่ในประเภทของตัวกลางโปร่งแสงจะต้องเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้บ้าง หรือว่าผ่านไปได้แค่บางส่วนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ขวดพลาสติกขุ่น กระจกฝ้า แล้วก็กระดาษแก้วสี นอกจากนี้ก็ยังจะมีเป็นพวกหมอก พวกกระดาษไข พวกควัน พวกฝุ่น พวกนี้เนาะ อันนี้จะจัดเป็นตัวกลางโปร่งแสง ก็คือลักษณะของตัวกลางโปร่งแสงนะ ถ้าจะสังเกตจากภาพมันก็จะมีความขุ่น ความมัวมัวนิดๆ ทำให้เวลาเรามองสิ่งต่างๆ ผ่านเจ้าพวกนี้เนี่ย ภาพที่เราจะมองเห็นอ่ะ มันก็จะไม่ชัด มันก็จะเบลอๆใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน อันนี้ก็ถ้าเรามองวัตถุต่างๆผ่านเจ้านี้ เจ้าตัวนี้ก็คือกระจกฝ้านั่นเองค่ะ กระจกฝ้าก็จัดอยู่ในประเภทของตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ภาพที่เราจะมองเห็นต้นไม้ ต้นไม้นั้นก็จะเป็นยังไง ต้นไม้นั้นก็จะไม่ชัดเจนเหมือนที่เรามองด้วยตาเปล่าหรือว่ามองผ่านกระจกใสใช่ไหม ภาพมันก็จะมัวมัวไม่ชัดเจน อันนี้จะเป็นลักษณะของตัวกลางโปร่งแสงนะคะ มันจะยอมให้แสงผ่านได้แค่นิดเดียวไม่ทั้งหมด ภาพที่เห็นก็เลยมัวมัวไม่ชัด ไปตัวกลางทึบแสงค่ะ ซึ่งตัวกลางทึบแสงนะคะ จะเป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้เลย ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้เลยเนาะ ตัวอย่างเช่น แผ่นไม้ ก้อนอิฐ แผ่นเหล็ก นอกจากนี้ก็ยังมีพวกแผ่นกระเบื้อง พวกกระจกเงา พวกแผ่นคอนกรีตพวกนี้ ลักษณะของมันนะ ลักษณะของวัตถุพวกนี้มันจะมีความทึบ มันจะมีความทึบภายในตัวของมัน ขึ้นชื่อว่าทึบแสงเนี่ยก็คือความทึบของมันอะจะไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้เลย แม้แต่นิดเดียวก็ผ่านไม่ได้ ทำให้เวลาเรามองวัตถุต่างๆผ่านเจ้าพวกนี้เนี่ย เราจะมองไม่เห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังเลย เพราะว่ามันไม่ยอมให้แสงผ่าน อ่ะตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เรามองต้นไม้แบบธรรมดาเนาะ มองด้วยตาเปล่า แต่ถ้าเรานำแผ่นไม้มากั้นไว้ นำแผ่นไม้มากั้นไว้เป็นตัวกลางของแสงเนี่ย ภาพที่เราจะเห็นคืออะไร เราก็ยังจะเห็นมันเป็นแผ่นไม้เหมือนเดิม เนื่องจากว่าแผ่นไม้มันไม่ยอมให้แสงผ่าน ความทึบของมันทำให้เราไม่สามารถมองเห็นต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังได้ เราก็ยังเห็นมันเป็นแค่แผ่นไม้เท่านั้นแหละ เกณฑ์ในการแบ่งประเภทตัวกลางนะคะ ก็จะแบ่งโดยการใช้เกณฑ์ปริมาณของแสงที่สามารถผ่านไปได้นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ การที่เราจะแยกได้ว่าตัวกลางที่เห็นเป็นตัวกลางชนิดใด เราสามารถทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ นั่นก็คือนะคะ การเอาไฟฉายนะคะ มาส่องยังวัตถุนั้นโดยตรง แล้วดูลำแสงที่ผ่าน หากว่าวัตถุนั้นนะคะ เป็นตัวกลางทึบแสง มันก็จะเกิดเงาขึ้น ซึ่งอันนั้นมันจะหมายถึงมันไม่มีแสงผ่าน นั่นเองค่ะ เลยทำให้เกิดเงา ซึ่งลักษณะรูปร่างและขนาดของเงาจะขึ้นอยู่กับทิศทางและตำแหน่งที่แสงผ่านวัตถุนั้นนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูลักษณะการเดินทางของแสงผ่านตัวกลางนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และภาพที่สาม เราก็ได้รู้กันไปแล้วว่ามันมีสามลักษณะ เดี๋ยวเรามาสังเกตลักษณะการเดินทางของแสงแล้วนักเรียนช่วย teacher ตอบนะคะ ว่าแต่ละภาพเป็นตัวกลางของแสงชนิดใด นักเรียนสังเกตดูนะคะ จากภาพแรก ตัวกลางของแสงชนิดนี้ยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมด เส้นลูกศรสีเหลืองนี้นะคะ ก็จะแทนแสงเนาะ ตัวกลางของแสงชนิดแรกยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมด ซึ่งตัวกลางนี้คือตัวกลางอะไรคะ อ่า ตัวกลางโปร่งใสนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่สอง ภาพที่สองนะคะ ตัวกลางของแสงชนิดนี้ยอมให้แสงผ่านได้แค่บางส่วนหรือผ่านได้แค่นิดเดียวใช่ไหม ที่เหลือไม่สามารถผ่านไปได้ ซึ่งเราจะเรียกตัวกลางนี้ว่าตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่สาม สังเกตนะคะ ตัวกลางของแสงชนิดนี้ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลย แม้แต่นิดเดียวก็ผ่านไม่ได้ มันจะสะท้อนกลับหมดใช่ไหม แสดงว่าตัวกลางของแสงชนิดนี้ก็คือตัวกลางทึบแสงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สรุปนะคะ ตัวกลางของแสงนะจะแบ่งได้เป็นสามประเภท ประเภทแรกเราเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส ซึ่งตัวกลางโปร่งใสจะยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมด ประเภทที่สองก็คือตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองค่ะ ตัวกลางโปร่งแสงจะยอมให้แสงผ่านไปได้แค่บางส่วนหรือว่านิดเดียวเนาะ และสุดท้ายนะคะ ตัวกลางที่สามเราเรียกมันว่าตัวกลางทึบแสง ซึ่งจะยอมให้แสงผ่านได้ไหม อ่า ซึ่งมันจะไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้เลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องแสงและตัวกลางของแสงก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหา แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ทีเชอร์ฝากไว้นะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ